สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สุขูสุคนทุกทุกท่านด้วยครับผมเนาะ อ่าท่านผู้ชมคือผมไม่นั่งอยู่ตรงเนี้ย ก็รู้นะว่าจะเป็นบ้านใครนะครับผมเนาะ มาอยู่บ้านยายจงเพราะว่า ไม่ได้มาหายายจงนี่หลายงวดเติบแล้วแต่รู้ว่าล่าสุดนี่แกได้หกสาม อืมวันที่นี่พอไงเกือบได้สามตัวตรงพอดีเฮ้ยแม่เจ้าเดียวเจ้าเดียวก่อน เจ้าเดียวเกือบได้สามตัวตรงกันปะเพิ่นประเดี๋ยวมาเก้าหาสามมันออกเก้าหาหนึ่ง ยายจงเพิ่นบอกข่อยเบิ้งหันไหมท่านผู้ชมนี่เพิ่นเพิ่นกำลังเห็ดก๋วยเตี๋ยวให้ผมกินอยู่ วันนี้ผมมาอยู่ที่บ้านยายจงนะครับ ก็เดี๋ยวก็มาคุยเว่าน่วหัวมวลกันไปแหละท่านผู้ชมนะครับถ้าคนเด็กตัวไหนมีอย่างเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันได้เบิ่งกันนะครับมื้อนี้ไม่ได้มากับใครหรอกมากับบักเขียดหน่อย สองคน อืม นะครับแป๊บหนึ่งจับกล่องก่อน อ่า มากับเขียดน้อย
เขียนซื่อ
เขียดยังก็
สวัสดีครับ
เขียดซื่อๆบ่ เอาว่าว่าเขียดหน่อยว่าได้บ่
เขียด
เขียดอ๋ออ๋อเขียดนะครับ
เขียดมือสื่อครับมือเล่น
เขียดบ่
ครับ
เขียดน้อย
เขียดใหญ่ครับ
เขียดใหญ่ โอ้ นะครับอยู่กับยายจง นะครับผม วันนี้เจ้ามั่นใจป่ะนี่
โอ้ยบอกว่าท่าน
ฮะ
ว่าภาษาเขาจะซื้อที่เดา
อีเดาเอาไหม
บ่บ่บ่
อีเดายังไงเร็วเข้าหนึ่ง
บ่บ่
อืมเป็นว่าเพิ่นอีเดาพอดีคือสิอีเดา
นี่เมียก็ซื้อของเขาทิ้งไว้แต่ว่า
โอ้เก้าห้าสาม
เออ
ท่านผู้ชม เนี่ย กล้องอาจจะกลับนิดนึงนะครับเก้าห้าสาม เพิ่นจะมาเก้าห้าสามมันเอาไปออกเก้าห้าหนึ่งนี่จง
เออ แต่ว่ามันเป็นแต่ตั้งสองใบเนี่ยก็ซื้อน้ำเขาไว้แม่ยาม
อื ม
แต่เสียดายก็ยังว่า
จะเสียดายนะจะบอกว่า
อืม
ครับ พอกันเสียดายอยู่เลยแต่ว่าถึงเก้าหาหนึ่งเก้าหาสาม นะครับ โอ้ยเนาะเมื่อไหร่เราก็เลยมาหาเจ้าโดนเอฟซีมาถามหา
อืม
เออมาถามหาว่าไอ้นุ่มอามคือบ่มาตามนี่จงเนี่ยพอดีโอ้ยบางทีก็เป็นเป็นงานคนก็ขายของบางทีมันก็หยุดดิอืม
เออ ข้อยบ่ค่อยอันนี้ธุระหลายโพด
คือ แมน ตัวเราคนหลายนี่นี่นี่เขาก็ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นซะ แต่มาหาเพิ่นมีโอกาสเอากล่องมานั่งพอดีเลยนะครับ มากับไอ้เขียดสองไอ้เขียดหน่อย
เขียนไง
<laughs>
โอ้ย
เขียนใหญ่
เขียดว่าว่าเขียดหน่อยบ่ได้เด้ต้องว่าว่าเขียดใหญ่ดิอืมใช่ไหม
เอาเอาเอา
เอา
เอา
เออ
หนึ่ง
เมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวกันนะท่านผู้ชมเด้อเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวเด้อนี่ อ่า
นี่นี่คือใส่ชุดแดงงามแท้
ทุกมื้อนี้บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้ว แต่งตัวดูดีขึ้นครับผม <laughs> เฮ้ย ตั้งแต่ตั้งแต่พอนี้เสกตายไปเนี่ยโอ้เป็นหกสวยขึ้นในเจ้าทุกมื้อนี้บ่ธรรมดาเลยครับก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปเรื่อยธรรมดานะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้เหี่ยวเลยเหรอ
อืม ที่นี่ไอ้ไอ้ไอ้มินมาขายอีกไหม
เออ
ไอ้มิน
บ่
อืม แบบนี้คือ
แต่ว่าก็ซื้อถิ่มไว้ใบสองใบจังซี่นี่
อืม
นะคะ
เจ้าโจกาวติดตามมาใบบ้างครับ
บ่
เก้าหาสามเพิ่นเพิ่นได้เก้าหาสามมาที่นี่เพิ่นก็เลยว่ามันออกเก้าหาหนึ่งโอ้เกือบแตกแล้วเจ้าวะ
เออ
อืมนะครับแต่ว่ามัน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 จะออกกับบ่แน่ได้หาสาม เก้าหาสามเลยอืม นะครับอย่าลืมนะสามกับแปดตัวเดียวกัน ค่อยมากนะเก้าห้าแปดต้องดีไหมเก้าห้าสามดีไหม
อืม
อืม ไม่จะว่า เอาผู้ชม ถามมาเมื่อ ว่าเพิ่นถึงไหน อืม แม่จงขอจุดเดียว จุดเดียว
ชุดเดียวอีหยังข้อยยังบ่ทันได้ฮู้เลขข้อยซื้อเลข
จุดเดียวเลยขอบ่หัว
นำอีมิ่งข้อยก็มีแต่ซื้อเอาโต ข้อยคิดอยากซื้อข้อยก็ซื้อไปเลยเออ
เห็นปะเอาสิเอาตัวที่เจ้ามักชุดเดียววะ เอาตัวที่เจ้ามักขอชุดเดียว
แต่ว่าข้อยมักเจ็ดสามแล้ว
เจ็ดสาม
อืม
คือสองตัว
อืม
สองตัวนะชุดเดียวนะ
แม่น
เจ็ดสาม คือจบ
ข่อยมักตัวนี้ล่ะ
เจ็ดสามสามเจ็ด นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้อกับยายจงเพราะว่า กับว่าได้มาหาเพิ่นโดนแล้วหลายหมดแล้วเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นคิดฮอด เพิ่นคิดฮอดเพิ่นอยากมาพอ นะครับคิดฮอดอืม ไม่ยังเขียนน้อย
นี่
เออก็ฮู้อยู่ <laughs> เออนะครับก็เรียกยายจงเอาตามนั้นแหละได้เห็นแล้วเนาะฟังเอาเนาะเจ็ดสามสามเจ็ดโอเคตามนั้น
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วมานี่เลขแล้ว
อืม อืม โอเคเนาะตามนั้นนะครับผมไปจบข่าวเฮ้ายายจง ปิดกล้อง <laughs> นี่ละ มาตามให้แล้ว อืม มาตามให้แล้วไปโอเคครับผมเอาตามนั้นครับ
โอ้ยยูทูบเบอร์มีข่าวตัวนี้ ครับผม